สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ น้องก็มาเล่นอยู่บางพลีเนาะตลาด สับไอ้หยังตลาดหยังอ่ะเขาเอิ้น สมาพรเด้สมาพรเด้ โอ้ยตอนแรกผมก็ว่าตั้งใจสิไปอะครับ ไปไปมา ผมดันไปจ่ายพุ่นจ่ายนี่มันก็ หมด เหลือบ่หลายแล้วคันนี่คันไปมันก็ ไปไปแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโล โอ้ยมันคือไก่แท้ ไปกลับกับค่าแก๊สก็สามร้อย สำหรับแก๊สรถผมนะครับรถผมแอลเนี่ยสามร้อยอีหลีครับ สามร้อยงวดนี้เอา เสียเงินมันได้ไว้ให้กินเขาเนาะ <laughs> เว่าตรงๆอ่ะผมบอบอบอตัวเด้อผมบอกตรงๆเลยแหละมีก็มีบ่มีก็คือบ่มีครับ บ่ได้ตัวไปบ่ได้หยังผมมันเป็นคนตรง เว่าหยังเว่าตรงๆเลยล่ะ เบิ่งแล้ว เฮาไปน่ะก็คือเฮาต้องไปซื้อตั๋วค่าแก๊สค่านั่นอีก ก็เว้าง่ายๆกับผมก็วิ่งแล่นแค่ ซุมื้อนี่แล่นยากครับแล่นแท็กซี่ยากมันก็หากินไปมื้อมื้อเนาะ ก็อยากไปหาน้องอยู่อยากไปถ่าย คลิปถ่ายหยังเนี่ยเพื่อสิให้มีคนติดตามหลายขึ้น เพื่อสิให้คนได้มาเบิ่งมาหยังมาแย่งเพื่อสิได้ติดตามน้องเนาะ รับรองว่ามื้อใดคันผมมีรายได้เนี่ยผมต้องติดตามน้องแท้ล่ะครับผมว่าว่ารถผมก็หมดอายุแล้ว แต่มื้อนี้ มันยัง พอแล่นรถได้ มันหาแบบ ก็คือคือเงินกับมันบ่ได้เป็นว่าเป็น มีเป็นก้อนนะนะครับ มันมีแค่แบบว่าพอกินน่ะผมก็เลยแต่คิดเบิ่งแล้วก็ บ่ทันไปดีกว่า มื้ออื่นถ้าเบิ่งมื้ออื่นก่อนครับเพราะมื้ออื่นมันจากนี่ไปประมาณ ยี่สิบห้ากิโลมั้งประมาณนี้มื้ออื่นมื้อนี้มันเจ็ดสิบกิโลแต่มื้ออื่นเนี่ยยี่สิบห้ากิโลยี่สิบห้ากิโลไปกลับห้าสิบเนี่ยยังยังโอเคครับถือว่าโอเค แต่มื้อแน่คันมื้อนี้เกิดมีคนอื่นผมไปบางพี่จังซี่ ผมไปครับ <laughs> พอได้ไปเบิ่งน้อง ก็คือว่าเนาะมื้อนี้ก็น้องมาเล่นอยู่บางพี่เนาะอ่าก็ไผที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็คอยไปเบิ่งไปเชียร์น้องได้เด้อครับอยู่ใกล้ๆแถวนั้นหรือไผไปเบิ่งบ่ได้ก็คือว่านะครับมีไลฟ์สดเนาะ กลุ่มปิดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะเก้ามื้อนั่นแหละครับมีกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็ไปซื้อไป นั่นกันได้เนาะ ผมบ่มีหยังหรอกครับผมก็จะผมเมื่อผมไปถ่ายผมเว้าเรื่องตรงนี้แหละผมก็ต้องเว้าให้ ใน วงที่ผมมักเนาะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผมมักผมก็ต้องเสนอแนะนำนั่นแหละเพราะว่าผมมักตั้งแต่ อีหลามาเนี่ยแหละ ผมก็ได้เบิ่งตั้งแต่อีหลามานั่นแหละได้เบิ่งเป็นหมอเบิ่งหมอลำเนาะบ่เคยเบิ่งก็ต้องมาเบิ่งอะช่วงนี้ล่ะ จังไดก็มื้อนี้ก็ ไผ ก็ เอฟ ซี สุคนก็ไปเชียร์เชียร์อีหลาในเด้ออีหลาเข้ามากรุงเทพล่ะ ไปเชียร์แน่เดี๋ยวมื้ออื่นผมอาจสิไป ผมมื้ออื่นนี่แหละผมว่าผมสิไปล่ะมื้ออื่นเพราะว่ามันอยู่บ่ไกล หาอาจจะต้องไปแท้ๆแต่มื้อนี้ก็ บ่บ่ไหวครับมันไกลเกิน แห่ง กลับมาลูกก็บ่ไอ้คนน้อยมันก็บ่กล้านอนคนเดียวเนาะ ก็เลยมันก็บ่ทันไปครับเพราะว่ามันต้องไปยาวแหละคันไปไปยาว ก็บ่เป็นหยังครับซอย เชียร์อีหล่ะเฮา ก็มื้อนี้ก็ได้เห็นไอ้ บอส มีข้อความ ลับแต่บ่ลับเด้อครับก็เรื่องหยังครับก็เรื่องที่ว่าเว้ากันแบบว่า ให้มันระมัดระมัดระวังคำเว้าล่ะครับ คือผมคือกันล่ะ ผมก็เว้าหยังผมก็พยายามสิบ่ เอ่ยซื่อเอ่ยหยังคันเกิดไปเว้าไผเนี่ยนะมันก็ระมัดระวังเจ้าของเกิดผิดพลาดมาแล้วก็โดนฟ้องร้องมันก็สิหนักคือว่าล่ะครับเพราะเฮาก็บ่มีอิหยังสิให้เขาอยู่แล้ว เฮาก็อาศัยระมัดระวังคำเว้าคำจา ให้มันเบิ่งแล้วบ่น่าเกลียดเบิ่งแล้วบ่บ่บ่ไปกระทบกับไผ บ่ให้ไผสิมา เอาเรื่องเฮาได้เพราะว่าเฮาเว้าในนามแบบว่า เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพงในนาม เอฟ ซี ที่คอยติดตามคอยเบิ่งน้องคอยเบิ่งอีหล่า ในกลุ่มบ้านฮักแล้วก็กลุ่มบ้านฮักฟ้าใส ก็ส่วนมากผมก็สิไปนำบ้านฮักฟ้าใสเนาะ ก็ ถามว่าอยู่ในบ้านฮักไอ้ บ้านฮักอีหลาบ่อยู่ครับก็เคยให้เงินทั้งสองบ้านนะครับ เคยให้ให้บ่หลายแต่ให้พ่อที่ให้ได้ครับ เคยก็เคยเข้าไปเบิ่งเขาหยังตอนนี้ก็มีกลุ่มนั่นอยู่ครับนี่กลุ่มบ้านฮักบ้านฮักซื่อๆบ่แม่นฮักนำบ้านฮักไสในเฟซน่ะมันจะมีไอ้ในในแชทน่ะมันจะมีแชทขึ้นอยู่เรื่อยก็เว้ากันนะเนาะครับ ก็แต่ก่อนก็มีฟ้าใสนำอยู่แต่ตอนนี้ฟ้าใสไปไสบ่ฮู้หาย ก็คอยเบิ่งคอยแย่งกันไป ผมก็ยัง สนับสนุนทั้งสองบ้านนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆก็ดูแลกันไปเรื่อยๆครับบ้านยังไงก็อีหลาเฮาคือเก่าบ้านใดก็อีหลาเฮาฮักแพงกันไว้อย่า อย่าว่าบ้านนั่นหน่อยบ้านนี้หลายเด้อครับบ้านคือกันฮักอีหลาคือกันก็พยายามฮักแพงกันไว้เด้อครับพี่น้อง ซอยๆกันฮักซอยๆกันเบิ่งซอยๆกันแย่ง ผมก็อยู่แทบทุกกลุ่มแล้วล่ะเนี่ยทั้งบ้านฮักทั้งบ้านฮักเอ เอของอุ๋งอิงของบอสโจเฮ็ดผมก็เข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยเข้าไปหมดนะครับเข้าหมดทุกกลุ่มโลดจักสิว่าหยังอ่ะก็ให้ตั้งกลุ่มของอีหลามาเข้าหมด เนาะ เข้าไปครับผมก็ได้สนับสนุนกันในเฟซในหยังของอีหลาหยังเนาะเฮาได้ซอยเข้าไปเบิ่งเข้าไปกดไลค์กด เข้าไปกดไลค์กดแชร์เบิ่งนั่นแหล้ว จังไดก็มื้อนี้ก็ผมก็สิบ่ได้ตามอีหลาดอกมื้อนี้ ว่าสิตาม ก็มันไกลเกินครับ เจ็ดสิบกิโลครับเบิ่งแล้วชั่วโมงกว่ามันนี่นี่มันเขียนบอกว่าชั่วโมงครึ่งครึ่งมันคงรถติดอะครับชั่วโมงครึ่งสิ กันผมไปตอนนี้ก็ไปพอท่าน ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่า คือว่าล่ะบ่อยากว่าหลาย <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าอ้างนั่นอ้างนี่เนาะ เอาง่ายๆก็คือบ่ได้ไปอะครับมื้อนี้รอมื้ออื่นเด้อครับพี่น้อง มื้ออื่นค่อยว่ากันพ้อกันอาจจะไปพ้อหมู่อยู่มื้ออื่นจังไดก็ไปเพราะว่ามันอยู่แค่เนี่ยบ่ไกลขึ้นทางด่วนไปแป๊บเดียวครับเสียทางด่วนหกสิบห้าบาท แล้วก็ ค่านั่นค่านี่แน่เนาะ นี่รถมันก็เสียงดีอยู่เนี่ยจักเป็นหยัง พยายามลุยๆต่อ จังไหนก็ฮักแพงอีหล่าเฮาคือเก่าเนาะ คอยติดตาม คอย เชียร์คอยแชร์ อีหล่า ไปไสก็ ก็ผมก็คอยติดตามเบิ้งนะครับคลิปในสาวน้อย แฟนเพจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไอ ช่องพ่อแม่องอิงช่องการใช้ช่องเสียนนท์ช่อง บอมแบมช่องหลายช่องนะครับเขาไปเบิ้งหลายช่องแล้วก็ช่องไอ เสียบี้ ก็เขาไปเบิ้งด้วยกันนะครับเสียบี้ก็เขาไปเบิ้งแล้วก็แห่งช่องไงเนี่ยเนี่ยช่องที่ผมเขาแรกๆที่ผมเห็นเห็นหนาไปได้ไปคุยกันแรกๆก็คือช่องขอบตาดำ <laughs> ได้เจอกันแล้วเทื่อนึงคุยกันอยู่เพชรเกษมนั่นแหละครับอ่าคราวนี้ก็เขาไปเบิ้งให้ตลอดเด้อขอบตาดำเอ้ย <laughs> ก็ติดตามคอยเบิ้งอยู่เรื่อยครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้อง จังใดก็สิได้มี ได้มีรายได้กับเขาแน่ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ